สวัสดีครับ ในยุคที่อะไรต่อมีอะไรก็ดึงความสนใจเราไปหมดเนี่ย การจะมีสมาธิจดจ่อกับอะไรสักอย่าง กลายเป็นเรื่องที่ยากสุดๆไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ไออาการวอกแวกเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วเรามีวิธีง่าย ๆ ที่จะลับสมองให้กลับมาคมกริบได้ยังไง ความรู้สึกนี้คุ้นๆกันไหมครับ คือเหมือนเรายุ่งมากๆเลยนะทั้งวันเนี่ย ตอบแชท สลับไปดูอีเมล กลับมาทำงานแป๊บๆ อ้าว มีแจ้งเตือนเด้งมาอีกแหละ แต่พอหมดวันเท่านั้นแหละ มองย้อนกลับไป อ้าว งานชิ้นสำคัญมันไม่เดินหน้าไปไหนเลย ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเองนะครับ แต่มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังจริง ๆ เอาละครับ เรามาเริ่มผ่าสมองดูปัญหากันเลยดีกว่า ตัวการแรกที่ทำลายสมาธิของเราก็คือสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำทุกวันจนชินไปแล้ว นั่นก็คือการสลับงานหรือการสลับเรื่องที่คิดไปมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งไอพฤติกรรมนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายให้สมองแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ ต้องบอกกันตรงนี้เลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมนุษย์เราทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกกันว่า multitasking เนี่ยไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราทำจริง ๆ คือการสลับงานหรือ task switching แบบเร็วมากๆ และทุกครั้งที่เราสลับเนี่ยสมองต้องจ่ายพลังงานที่เรียกว่า switching cost เพื่อตั้งหลักแล้วเริ่มกระบวนการคิดใหม่ทั้งหมด ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าสมองส่วนหน้าของเราที่ใช้คิด วิเคราะห์ วางแผนเนี่ย มันก็เหมือนกับเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตสุดแรง ที่พร้อมจะทะยานไปข้างหน้าได้ทุกเมื่อ ทีนี้ทุกครั้งที่เรากำลังจดจ่อกับงาน แล้วสลับไปเช็คแจ้งเตือนแวบหนึ่งแล้วก็สลับกลับมาทำงานต่อนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถสปอร์ตคันนั้น แล้วเหยียบเบรกหัวทิ่ม สลับกับเหยียบคันเร่งมิดไปมาอย่างรุนแรง ผลคืออะไรครับ ก็คือน้ำมันหมดถังเร็วมาก ซึ่งน้ำมันในที่นี้ก็คือพลังงานกลูโคสในสมองของเรานั่นเองครับ และพอเราทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันเป็นปีๆเนี่ย มันไม่ได้แค่เปลืองพลังงานนะครับ แต่มันคือการทำให้เครื่องยนต์พังเลย มันทำให้เกิดการอักเสบระดับเซลล์ประสาท หรือที่เรียกว่า neuroinflammation ซึ่งมันนำไปสู่ภาวะที่น่ากลัวมากที่เรียกว่าสมองแก่ก่อนวัย คือประสิทธิภาพการคิด การจำมันลดลงจนอาจจะกู้คืนมาได้ยากเลยครับ เอาละครับ มาดูตัวการอีกตัวหนึ่งกันบ้าง คราวนี้เป็นเรื่องของสารเคมีในสมองล้วนๆเลย ที่มันเป็นกับดักที่ทำให้ยิ่งเราเสพความสนุกแบบง่ายๆ ฉับฉวยมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น ในหนังสือ Dopamine Nation เนี่ยเขาอธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพมากๆครับ เขาเปรียบเทียบระบบความสุขในสมองเราเหมือนกับตาชั่ง พอเราถ่ายฟีด ดูคลิปตลกๆ หรือกินขนมหวานปุ๊บเนี่ย มันเหมือนมีตุ้มน้ำหนักความสุขก้อนเบ้อเร่อเลย ทุ่มลงไปที่ตาชั่งฝั่งความสุข แต่สมองเราเนี่ยมันเกลียดความไม่สมดุลสุดๆ ครับ มันเลยต้องรีบถ่วงน้ำหนักไปที่ฝั่งความเจ็บปวดทันที เพื่อดึงตาชั่งให้กลับมาเท่ากัน และจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ พอความสุขจางลงไป ตาชั่งมันไม่ได้กลับมาอยู่ตรงกลางที่คำว่าปกตินะครับ แต่มันเด้งเลยไปฝั่งความเจ็บปวดทำให้เรารู้สึกต่ำกว่าปกติซะอีก เนี่ยแหละครับคือคำตอบว่าทำไมหลังจากไถมือถือไป 2 ชั่วโมง แทนที่จะรู้สึกดี กลับรู้สึกห่อเหี่ยว ว่างเปล่า ไม่มีแรงจะลุกไปทำอะไรเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะโทษตัวเองไปมากกว่านี้นะครับ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่าศึกครั้งนี้มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย เราไม่ได้กำลังต่อสู้กับความขี้เกียจของตัวเองอย่างเดียวนะครับ เรื่องนี้ถูกพิสูจน์มานานมากแล้วครับ ในการทดลองที่เรียกว่า Skinner Box คือถ้าให้หนูกดปุ่มแล้วได้อาหารทุกครั้ง มันจะกดแค่ตอนหิว แต่ถ้ากดแล้วได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แบบสุ่มเดาไม่ได้ หนูจะกดปุ่มอย่างบ้าคลั่งไม่ยอมหยุดเลยครับ มันคือหลักการเดียวกับการพนัน และก็เป็นหลักการเดียวกับฟีดโซเชียลมีเดียที่ทำให้เราไถจอไม่หยุด เพราะเราลุ้นว่าโพสต์ต่อไปจะเจออะไรเด็ดๆ เห็นภาพไหมคะว่าเรากำลังสู้อยู่กับอะไร คือเราไม่ได้สู้กับตัวเองนะครับ แต่เรากำลังสู้กับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สู้กับทีมนักจิตวิทยาที่เก่งที่สุดในโลก และสู้กับอัลกอริทึมที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อแฮกจุดอ่อนในสมองของเราโดยเฉพาะเลย ดังนั้นการใช้แค่พลังใจสู้เนี่ยอาจจะไม่พอค่ะ แต่มันก็มีข่าวดีครับ มันมีวิธีสู้กลับ และเราเริ่มได้ง่าย ๆ เลยด้วยการปฐมพยาบาลสมองของเราเอง เป็นเทคนิคที่ใครๆก็ทำได้ทันที เพื่อเริ่มดึงสมาธิกลับคืนมา วิธีการง่ายมากๆเลยครับ แค่เลือกกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำคนเดียวได้ 10 นาที โดยห้ามมีอะไรมารบกวนเลยนะ อาจจะเป็นการล้างจาน อ่านหนังสือ หรือแค่นั่งนิ่ง ๆ อยู่กับลมหายใจตัวเองก็ได้ การทำแบบนี้เนี่ย มันคือการฝึกให้สมองรู้จักรอ หรือที่เรียกว่า delay gratification ซึ่งมันคือการบริหารกล้ามเนื้อสมาธิให้แข็งแรงขึ้นโดยตรงเลยครับ ช่วง 2 นาทีแรกเนี่ยบอกเลยว่าคือช่วงวัดใจครับ สมองมันจะโวยวายกระสับกระส่าย อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาใจจะขาด แต่ถ้าเราทนผ่านช่วงนี้ไปได้นะ แค่รู้ทันความอยากแต่ไม่ทำตามมัน พอถึงประมาณนาทีที่ 5 ความมหัศจรรย์จะเริ่มเกิดขึ้นครับ เสียงในหัวที่มันเคยดัง ๆ เนี่ยจะค่อยๆ เบาลง และความสงบจะค่อยๆ เข้ามาแทนที่ โอเค พอปฐมพยาบาลกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องการสร้างความสุขแบบยั่งยืนกันบ้าง ซึ่งต้องอาศัยโดพามีนคนละชนิดกับที่เราได้จากการไถมือถือเลยครับ เราเรียกมันว่าโดพามีนราคาแพงครับ มันคือความสุขที่ต้องจ่ายด้วยความพยายาม หรือที่เรียกว่าความเครียดที่ดี อย่างเช่น การตั้งใจทำงานยากๆจนสำเร็จ หรือการออกกำลังกายจนเหงื่อออก สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือหัวใจของการสร้างสมาธิ และอารมณ์ที่มั่นคงในระยะยาว ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับ โดพามีนราคาถูกเนี่ย กราฟมันจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะ แต่แป๊บเดียวมันก็ดิ่งเหวลงไปต่ำกว่าจุดเริ่มต้นซะอีกทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิม แต่โดพามีนราคาแพงเนี่ย กราฟมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้น แล้วคงที่อยู่ในระดับสูงได้นานหลายชั่วโมงทำให้เรารู้สึกดี มีพลัง มีสมาธิไปได้ตลอดทั้งวันเลยครับ และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมลงแรงจนเข้าสู่สภาวะลื่นไหล หรือ flow state ได้เนี่ย สมองจะไม่ได้ให้รางวัลเราแค่โดพามีนนะครับ แต่จะจัดเต็มให้เป็นค็อกเทลชุดใหญ่เลย ทั้งสารที่ช่วยให้โฟกัสดีขึ้น สารที่สร้างแรงผลักดัน และสารที่ทำให้รู้สึกปีติสุข นี่คือความรู้สึกฟินแบบอิ่มเอม ที่หาไม่ได้จากการเสพความสุขราคาถูกแน่นอนครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ และผมว่านี่คือส่วนที่ทรงพลังที่สุดเลย เพราะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันกำลังจะนำเราไปสู่ข้อสรุปที่ว่า จริง ๆ แล้วเรามีอำนาจในการออกแบบสมองของเราเองค่ะ ประโยคนี้คมมากครับ สมาธิคือสถาปนิก มันเป็นหลักการทางประสาทวิทยาเลยนะ ที่บอกว่าสิ่งที่เราเลือกที่จะให้ความสนใจซ้ำๆเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนสถาปนิกที่คอยออกแบบและสร้างโครงสร้างทางเดินประสาทในสมองของเราขึ้นมาใหม่ พูดง่ายๆก็คือ เราโฟกัสกับอะไร เราก็จะกลายเป็นสิ่งนั้นครับ ถ้าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสลับจอไปมา เราก็กำลังสร้างสมองที่วอกแวกง่าย แต่ถ้าเราฝึกฝนที่จะจดจ่อกับงานยากๆนานๆ เราก็กำลังสร้างสมองที่แข็งแกร่งและคิดอะไรได้ลึกซึ้งขึ้น การเลือกโฟกัสจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานให้เสร็จ แต่คือการปั้นสมองของเราในระยะยาว ภาพเปรียบเทียบนี้มันท้าทายความคิดเรามากๆเลยนะครับว่า คนอายุ 70 ที่ฝึกสมาธิมาตลอดชีวิต อาจจะมีสมองที่เฉียบคมและทำงานได้ดีกว่าคนอายุ 30 ที่ปล่อยให้สมองถูกทำลายด้วยสิ่งเร้าตลอดเวลา มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า ความฟิตของสมองนั้นสำคัญกว่าอายุจริง ๆ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันครับ ทุกการกระทำของเราในแต่ละวัน ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะหยิบมือถือขึ้นมาไถ หรือเลือกที่จะวางมันลง แล้วไปทำอะไรที่ต้องใช้สมาธิ นั่นคือการวางอิฐทีละก้อน เพื่อสร้างสมองที่เราจะต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต แล้ววันนี้เรากำลังก่ออิฐสร้างสมองแบบไหนกันอยู่ครับ